เหตุการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในเกม Minecraft กำลังจะเกิดขึ้น การเพิ่มอาวุธหอกใหม่ๆ จะทำให้การต่อสู้ในเกมเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้น และมีความสนุกสนานยิ่งขึ้นอีก แต่เหตุผลที่ทำให้หอกเป็นอาวุธที่น่าตื่นตาตื่นใจมากขนาดนี้คืออะไร มาดูกันว่าหอกมีความสำคัญอย่างไรต่อการต่อสู้ในเกม Minecraft และว่ามันจะทำให้การต่อสู้เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งขึ้นอย่างไร หอกเป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับการประลองและการต่อสู้บนหลังม้า และเมื่อมีหอกใช้งานในเกม Minecraft ก็จะเพิ่มมิติใหม่ๆให้กับการต่อสู้ในเกมทำให้การต่อสู้เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้น และมีความสนุกสนานยิ่งขึ้นอีก การมาของหอกจะทำให้การต่อสู้ในเกมเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้น และมีความสนุกสนานยิ่งขึ้นอีก การสร้างหอกได้ง่ายมากแค่ไม้สองอันและแท่งเหล็กหนึ่งแท่งก็สามารถสร้างหอกได้แล้ว และการโจมตีด้วยหอกก็มีความสนุกสนานมาก โดยหอกสามารถใช้แทงศัตรูหรือพุ่งชนได้ และความเสียหายจากการพุ่งชนจะเพิ่มขึ้นตามความเร็วในการโจมตีนอกจากนี้ หอกยังสามารถใช้กระแทกศัตรูให้ตกจากหลังม้าได้อีกด้วย น้ำหนักและความแรงของหอกก็มีความสำคัญมาก โดยหอกมีระบบน้ำหนักที่จะลดลงตามเวลาที่ถือทำให้การโจมตีแบบพุ่งชนมีประสิทธิภาพลดลง แต่หอกระดับสูงเช่นหอกทองแดงหรือเนเธอร์ไรต์จะมีน้ำหนักมากกว่าทำให้ผู้เล่นมีเวลาในการโจมตีแบบพุ่งชนน้อยลง แต่ความเสียหายจะรุนแรงกว่า และนี่คือเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุด ซอมบี้ที่อยู่บนหลังม้าก็จะถือหอกออกล่าในโหมดเอาชีวิตรอดในเวลากลางคืนทำให้การสำรวจหลังพระอาทิตย์ตกดินอันตรายยิ่งกว่าเดิมการต่อสู้กับซอมบี้บนหลังม้าจะทำให้การต่อสู้เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งขึ้น และมีความสนุกสนานยิ่งขึ้นอีก ก่อนจะถึงอัปเดต Mounts of Mayhem ในช่วงปลายปี Minecraft ก็ได้ปล่อยอัปเดต The Copper Age ไปเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาโดยเพิ่มทองแดงเป็นระดับอุปกรณ์ใหม่ พร้อมกับการมาของม็อบใหม่ Copper Golem และการปรับแต่งการสร้างชั้นวาง ซึ่งทำให้แร่ทองแดงมีความสำคัญในเกมมากขึ้น เพิ่มอาวุธหอกใหม่ๆ จะทำให้การต่อสู้ในเกม Minecraft เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งขึ้น และมีความสนุกสนานยิ่งขึ้นอีก มาลองเล่นและสัมผัสความสนุกสนานของการต่อสู้ด้วยหอกในเกม Minecraft กันเถอะ คุณจะไม่พลาดความสนุกสนานและความน่าตื่นตาตื่นใจที่เกม Minecraft จะให้คุณได้พบเจอ